วันนี้ผมจะมาสุ่มเพชรเว็บ MVP Zone นะครับ ก็เว็บนี้มีทั้งการเติมเกม Free Fire แล้วก็สุ่ม spin นะครับ แล้วก็ยังมีสุ่มเพชร Free Fire อีกด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาสมัครสมาชิกหรือเข้าสู่ระบบก่อนนะครับโอเคนะวิธีที่ง่ายสุดคือการเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ครับผม หลังจากนั้นนะให้ทุกคนกดไปที่เติมเงินเลยนะครับโอเคนะพอเข้ามาก็จะมีหลายช่องทางให้ทุกคนเลือกเติมเลยนะครับ แต่ผมนะจะเลือกเป็น True Money Wallet นะครับ ก็ให้โอนเงินเข้าบัญชีนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ จากนั้นให้เอาเลขอ้างอิงมาใส่และกดยืนยันการทำรายการเลยครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับโอเคนะตอนนี้เครดิตก็เข้าตัวผมหมดแล้วนะครับ เป็น 150 นะครับผม จากนั้นนะให้ทุกคนกลับไปที่หน้าหลักนะครับ และกดไปที่สุ่มเพชร Free Fire นะครับโอเคนะครับก็จะมีสุ่มของรางวัลสุดพิเศษนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาสุ่มเพชร Free Fire นะครับโอเคนะไปครับสุ่มเลย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย172เพชรคนดูรอบแรก เฮ้ย ออกง่ายเกิน โหสุ่มต่อเลยนะครับมา โอ้คุ้มเกิน มาครั้งนี้โหไม่ได้ครับคนดูรอบสองไปเดี๋ยวผมสุ่มรอบสุดท้ายแล้วได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้แล้วมา จะได้ไหมเนี่ย เฮ้ย 3,697 เพชรเฮ้ยออกโคตรง่ายนะครับเว็บเนี้ยการรับของรางวัลก็ง่ายๆนะครับไปที่ดูของรางวัลทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็จะได้เลขบัตรกาลิน่านะครับให้เอาไปเติมได้เลยนะครับ ก็ใส่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บแล้วก็เติมเลยนะครับ นี่นะครับเพชรก็จะเข้าแล้วนะครับ นี่นะเพชรก็เข้าตัวมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 3,700 เพชรนะครับถ้าใครอยากสุ่มก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผม ก็โอเคนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม PPCG นะครับคือวันนี้ผมจะมาแกล้งเน็ตหลุดใช้ท่าปักธงนะครับผมก็จะไปกับพี่มัง2คนนะครับเราก็จะมาดูกันนะว่าคนในทีมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับไป
ฮัลโหลบุ๊กฮัลโหลบุ๊กได้ยินเปล่า
เดี๋ยวบุ๊กว่ะ
ฮัล
ไอฟิล์ม
ได้ยินได้ยินได้ยิน
โหลฮัลโหล
ไอฟิล์มไอฟิล์มได้ยิน
ลองปิดไมค์อยู่นี่
ได้ยินปะ
ไหมเพื่อน
ได้ยินปะได้ยินปะได้ยินกูปะได้ยินกูปะได้ยินกันนะ
ได้ยินได้ยิน
โอเคโอเคโอเค
รอไปก่อนพี่เราค่อยปักธงใจเย็นใจเย็น
โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเคเสียงคีย์บอร์ดไม่รู้ดังไหมนะ
มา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 
ค่อย
ยังไม่ดังหรอไม่ดัง
มามามา
ได้ยินไหมได้ยินไหม
มึงเล่นดีๆนะ
ได้ยินพี่ได้ยิน
มึงเล่นดีๆนะ
โอเคช่างมัน
นะ
เอาปักเลยปักเลยปักเลยไปละ
เล่นดีอยู่แล้วอ่ะมึง
โอเคโอเคโอเคโอ
ปักเลยพี่
เล่นกายอยู่แล้วไง
เคปัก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 
อ๋อเล่นไก่แล้ววะฟิล์มเดี๋ยวมึงค่อยดู
เอาไม่ปักอ่ะ
ปักปักปัก
สี่หัวติด
ปักไม่ติด
สี่หัวติดสี่หัวติด
ปักอือ
เอา
นี่เป็นไงล่ะ
1 เม็ด
มอดเป้า
ล่วง
สองเม็ด
2 เม็ด
รอ
3 เม็ด
แม็กพดพูดลงมอด
4 เม็ดหัวแตกหัวแตกสี่เพื่อนหัวแตกสี่อ้อ damage bug เฮ้ย
โหมันยังยิงไม่ลงสักตัวเลย
โหแตก สี่
damage bug เอา โป้ง
ยิง
โป้ง
อ้าว
เอ้ยเอ้ยล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เอ๊ะ
เป้งเอ้ยหัว
นี่ไงดาว
นี่เอา
เออดาว
เฮ้ยเอา เฮ้ยเพื่อนเล่นดีๆดิฟิล์มฟิล์มกูรู้ไหว
ตาต่อ
เอาเอา
อ่ะ
โดนมาต่อยได้โอ้พี่มังโดนมาต่อยด้วยดิ
เอาเฮ้ยเอา เนี่ยเอา เกิ
เอา
น
ไม่เอ้ยบัตรต่อย
โอ้แม่ง
หยาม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 ไอ้บุ๊กเกินไป
อะไรวะ เอา ควาย ทำอะไรวะเอ้ย
หยามบุ๊กเกินไปแล้วเดี๋ยวจะได้บุ๊กไอ้ฟิล์มจะโชว์
เว้ยมาแล้วว่ะ
มายังมายังมายัง
ลูกซองพัน
มาแล้วว่ะ
เฮ้ยมันนิ่งเนี่ย
เอ๊ะมาแล้วนี่
เอาเฮ้ย
โอ้โหอยากยิงหัวมันยัง
โอ้โห
เอาแล้วทีมอยู่
มันใช้หมัดต่อยร้อนเนี่ยเลย
โอ้โห
นิ่งทำไมเราเฮ้ย ทีมอยู่นิ่งทำไมอ่ะ
โอ้โห
อยากยิงหัวมันมากเลยเนี่ย
เอ๊ะเด็ด
ไม่ช่วยเลยกันเลยเหรอเฮ้ยสอง
โอ้
เลย
คนนั้นอ่ะ
ถามจริงถามจริง
โหเอาว่ะ
เข้า
อ้าว
เอาว่ะ
มาทำไมวะ
เอาตายวงเองมันตายวงเองพี่เอา
คือ มาเล่นก็ได้นะ
ไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์มมาเดี๋ยวมึงเจอของจริงนี่นะคอยดูนะดีเซิร์ตพันเมตร
แค่ไม่ ก็ไม่รู้อ่ะโอ้
ดีเสิร์ต
แป้งแป้งหัวแตกแป้งหัวแตกแป้งหัวแตกเลยเพื่อนคอยดูนะ
โอ้
แบบกระโดดไป
มึง โอ้
แป้งตายเลย
ตายแม่มึงอ่ะเดี๋ยวแม่มึงก็ตายเองอ่ะไอ้อ่ะ
โอ้โหด่ากันเองแล้ว
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยจะ
ปัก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 มันไปยัง
รอ
ด่าแม่อย่าด่าแม่กูทำไมไหลโง่
ยัง ไปแล้วปักเลยปักเลยพี่
กูไม่ได้โง่ไอ้อ่ะ
ปัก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  กดตรงไว้ติด
มึงโง่กว่ากูอีก
หัวสองหัวสาม
ผมยิงไม่ล้มสักตัวเลย
หัวสี่
สี่ หัวสี่แม่งอ่ะเอา
หัวห้า
นาน
โอ้ยเย็ดเย็ด
นานไง
เอา
ตายตายโดนซ้ำ
เอาตัว
โดนซ้ำ
อะไรอ่ะ
เอา
เอาแล้วทีมจะอยู่นิ่งทำไมอีกแล้ว
เอา
เอาเอาแล้วไอ้
โอ้
ทำไมฝั่งนู้น
ฝั่งหนูแม่งแม่นทำเพื่ออะไรวะเอา
ฝั่งนู้นทำไมยิงไม่ซ้ำวะ
ไม่รู้
เอา
เล่น
เอา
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 ดีๆโอ้
ไอ้ที
เอาเอา
่
เอาที
ค่ะเอา โอ้โห
มกู
โอ้โห
คิดว่ามีท่า
อ่ะ
เจ๊เจ
ปักธงแล้วเฟี้ยวเหรอไอ้อ่ะมันก็แค่ท่าปักธง
๊ว้าวตาย
เอ้ย
499อีก
โอ้โห
เอาไว้จะ
ท่าปักธง 499อีก
โห
ดูยิงดี
ทำไม
ฟังเราพูดไม่หยุดเลย
อย่าทำกับไก่ดี
เออคุณไม่หยุดเลยแม่ง
ไม่อยาก
เดี๋ยว
บอกเสียงเกมมัน
คอยดู
ออกไปตายนี่พูดไม่หยุดเลย
AWM สกินเช่าพันปี
โหพันปีว่า
นี่นะคอยดูนะเพื่อน นี
คนรวยคนรวยค่นรวย
แบบ
ใช่ใช่
สับเดี๋ยวกูสับปืนโชว์
อ่ะ
แป้งโอ้ยเหี้ยลูกศรไม่ออก
ผมว่าไอ้เด็กนี้ไม่เต็มร้อยนะพี่มังพี่บ้าปะ
ไอ้บุ๊ก มึงเล่นดีๆหน่อยดิอย่าดู
มา
หนึ่ง
ได้เดี๋ยวมึงคอยดู
มันไป
ดู
กูว่า
ยังไปยัง
ว่ามึงหนึ่
มึงล้ม
มันไปยังมันไปยัง
งเม็ดนะหนึ่งเม็ดนะล้ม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 2
รอไป
เม็ดล้ม3 เม็ดล้ม
ไปยัง
ยังไม่โดนเลย
4 เม็ดล้มเอาเฮ้ยทำไมไม่ตาย
มันได้ไปสักทีนึง
เฮ้ยหัวนั่งหัวหัวหัว
คอยดู
แต่มันเห็น
หัวหัวหัว
ผมปักแล้ว
ปัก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 
เอา
เอาเอาเอา
ด้านไอ้
อะไร
เออ
ฟิล์ม
โอ้ย
มันยิง
อะไรอ่ะ
มันยิงละ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ปักธงทำไมจะปักธงทำไมเอาเฟี้ยวเอา
ผมฝั่งนู้นโคตรไก่นะ ทำไมเรายิงไม่ได้แล้ววะ
ตายนะตายนะคอยดูนะ
ใช่
เออมันสองคนไอเด็กสองคนมันยิงไม่ได้เนี่ย
เอาเฮ้ยเอา
ไม่
ตาย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ไอ้โง่
มันรู้แค่ถ้าบอกธง499แค่นั้น
ไอ้โง่
เอ็ด
<laughs> เดินลากยาวเลยอุ้ยเพื่อน
ถ้าปักธง
โห
มามามา
499
มาได้เวลาละ
มารอบเดียวจริงเลย
ไม่ได้แพง
ไปประจานดีไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
อาจารย์ว่า
ประจาน
เอาว่ะ
มันอ่านว่า อะไรวะ
ผู้ติดตาม1,000เลยนะเฮ้ย
เนี่ยมันบอกว่าตีหัวแต่มันยิงไม่ล้มเลยเดี๋ยวผมตีหัว
ไม่อยากจะโม้
ผู้ติดตาม1,000เลยนะเฮ้ยเราจะดังแล้วนะเฮ้ย
โชว์นี่มา นี่ เอาว่ะ
มาเดี๋ยวมึงเจอสไนอัดแต่หัวนี่นะกระโดดไป1 เม็ดล่วงสับโป้งสับโป้ง
ล้มไม่โดน
อันหนึ่ง
2 เม็ด
โอ้หนึ่งหัวละหนึ่งหัวละ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
3 เม็ด4
ล้ม
เม็ด
เอาตัว
ยิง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 
เอาให้ทีมจะรัดหมดเลยไม่ได้นะเอา
เฮ้ย
ทำไม
ดู
ทีมได้ไรเฮ้ยอย่ารัดอย่ารัดอย่า
มันยิงเราเหมือนเอ้ย โอ้โหเอ้ย
มาต่อยมาต่อยพี่มาต่อย
รัดดิเอาอย่ารัด
โอ้โห
เอาเฮ้ย
โอ้ คือฝั่งเรายิงกันไม่ได้ได้ไงวะผมงงว่ะแม่ง
จะรัดทำไมอ่ะ
เกือบตายดูมันยิงพี่ดิ
ก็เกี้ยวเหรอแล้วแม่ง
กูไม่ทำ damage ให้ทีมอย่างเยอะๆไอ้ควายสองตัวนี้แม่งไม่ทำอะไรเลยอ่ะโอ้
เกือบตายว่ะ ไม่ทำแล้วเมื่อกี้ใครยิงวะ
อะไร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 โอ้แม่งคิวกันอย่าง
เออแม่ใครยิงวะแม่ง
เดี๋ยวคอยดู
น้อยเลย damage ก็น้อยอ่ะ
สองก็บอกนี้ก็นะ
แต่งตัวก็ลาว
ไม่ได้พูดละแค่นั้นแหละคลิปนี้
แต่งตัวกันลาวชิบหาย
ได้คน
โห
มันมีแต่ชุด
พูดละ
ได้คนพูดแทนแล้วไม่ต้องพูดแล้วตอนนี้คลิปนี้
ฟรีๆอ่ะ ไอ้อ่ะ
ใช่
กูจะเติมทั้งนั้น
ไม่ต้องพูด จะเปิดไม่ไปนานมากเลย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงคอยดู กูบอกเลยสองกระบอกเนี้ยฝั่งตรงข้ามล้มเป็นกระบือ
เย้
กระบือคืออะไรอ่ะ
คอยดูนะ กูจะกระโดดแล้วนะ
กระบือคืออะไรอ่ะมึง
สอง
ปล่อยมันตายปล่อยมัน
สอง
ดาวหนึ่ง
ตาย
กระบือคืออะไรอ่ะ
หนึ่ง
เฮ้ยโหมันเดินมาสี่คนเลยพี่มัง
ลงสองลงสาม
มันยิงผมไม่โดนแล้วผมจะตายพี่
ลงสี่
อ้า
โอ้โห
ลงหกเอา
เอ้ยวะวะวะ
ดาวดาวดาว
ไปเอาหัวแตกหนึ่งเอาเพื่อนเอาเฮ้ยเพื่อนอย่า
ได้โอเค
พี่
อยู่
ลาดี
มังผมจะตาย
ไหนไม่เห็น
ไม่เป็นไรกูสาม
ผมมันเล่นอะไรเนี่ยดูดิ
โอ้โห
ศพก็ได้เออเพื่อน
บอท <laughs> เหมือนบอทเลยแม่ง
ลาทุกตัวเลย
สามศพคือเป็นไงล่ะ ก็เก็บคนเดียวอ่ะ
เนี่ยเอา
ต้องให้มันไปตาย
เก็บคนเดียวทำไมหรอไอ้บุ๊กมึงไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ
เออต้องให้มันออกไปตายแล้วให้มันดูเราเล่นพี่
ฟิล์ม
เอาตอน
ใช่
มึงดูทีมเรา
นี้รอก่อนรอก่อนรอ
ปัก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 
เนี่ย ทีมเราไม่ยังกะเลยกูแบกอยู่คนเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย 499โอ้
ปักปักปัก ปักธงดีปักธงดี
ปักแล้วปัก
ไอ้
ปักธงสี่เอา
แล้วปักแล้ว
เอ้ยแล้วไม่
ก้าแล้วมันไม่ใช่เอซูนะเนี่ย
ถามจริง
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่คล้ายๆคล้ายๆนี่เลยอ่ะแบบ499แถวราชดาเลยอุ๊ยอะไรวะ
แม่ง
<laughs> อะไรวะนั่น
อะไรวะรัชดา
อะไรวะนะแม่ง
เออราชดาเหรอ
มุกอะไรวะน่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวแบบไอเนี่ยกูตาแบบ
พี่มังรอก่อนรอพี่รอ
ไม่พี่เดินบนพี่เดินบนพี่เดินบน
ก็กูไปบ่อยอะนะเพื่อนนะ กูไปบ่อยเนี่ย
รอมาเราของไป
กูไปบ่อยจนกูยิงคมเนี่ย 1 2 3 4 ลม6ลม5 เอาเฮ้ย
มันออกไปตายอะไร มันเนี่ย ผมยิงไม่โดนเลยแม่ง เอ้ยยิงไม่โดน
ลิ้นพันนะมึงคอยดูนะ
เอาว่ะล้มหนึ่งว่ะ
เป้งหัวแตก
ทำไมมันไม่เห็น
หนึ่ง
โอ้ยทำไมเออ
มีเสียงปืน
หัวแตกสองหัวแตกสาม หัวแตกสี่
เอาว่ะ เรามาออกเรามาล้มมันหน่อยรอมาล้มมันก่อนนี่
เอา อย่าตัวดีอย่าตัวกูดีเฮ้ยอย่าตัวกู
มันไม่ล้มอุ้ยนั่นไง
เอาล้มแล้วล้มเลยเออมันล้มแล้วมันล้มแล้วล้มแล้ว
ยิวบอกเลยเป้งนกหนึ่งเอาไอ้
เอ้า
ดาว
เอ้ย
มา
โอ้ แล้วไอ้ควายสองตัวนี้ไม่ทำอะไรวะ
ไปได้เวลา
ไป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 
โอ้มันเหลือกี่ตัวเหลือสามตัวเหลือสามตัวให้มันชุบกันสามตัว
499 มันไม่ได้ดีอะไรนักหนาหรอกถามจริง
ผมเก็บสามไปดู
ไม่ตึงบอกเลย
ไหน
เฮ้ยมันมาหนึ่ง
ไม่ตึง
เอามีล้มแล้วเหรอ
กดรายงานไหนอ่ะกดรายงานกดรายงานกด
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เอาโหโคตรเร็วอ่ะ
รายงานกดรายงานกดรายงาน
ตัว
โห
ไอ้เหี้ย
ตึงสุด
โอ้ย
นี่ไง
ในบรรดากาแล็กซี่
ยิง
อ๋อ
นี่นะอัดตัว
ชื่อไม่เหมาะสม
ทุก
เออทหารเออจบแล้ว
อัดตัวทุกเม็ด
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อัดตัวทุกเม็ดเลยคืออะไรไม่ตึงนะ
<laughs> แม่ง
มันยิงแต่ตัวเรายิงหัวอย่างเดียวเลย
ไม่ค่อยตึง
อัดตัว
เยี่ยมไม่ค่อยตึงเลย
นี่อันตัว
โอ้
มันดีดแล้วพี่เด็กโคตรดีดอะตอนกลางคืนเด็ก
โอ้อะไร
ไม่รู้
ดีดเนาะ
วะไม่
ไม่หาละมานอนเนาะ
เออแม่เดี๋ยวแม่ไปตีตูดนี่
เดี๋ยวคอยดูคอยดูคอยดู ดิ เป้ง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 
ผมมันเจออะไร
เป้งเป้งเอ้ยเอา
มันโง่
นั่น
ตายตายตายนี่
รอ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 
เป้งเป้งรอมาล้ม
เอาเฮ้ยยาตัวด
โอเคโอีเคโอเคโอเค
ไม่ตึงเพื่อนไอ้ฟิล์มกูรู้มึงไหวหัวแตกหนึ่งหัวแตกสองไอ้ฟิล์มมึงเล่นเหมือนกูดิเอาโง่
จัดเลยจัดเลยพี่มัง
โอเคโอ
โง่
ล้าวหนึ่งพี่
เคโอเค
อะไรมึงไม่โง่มึงโง่กว่ากูอีก
ทีมเรา
โหยิงไม่โดน
ไอ้เหี้ย
อะไรมันยืนนิ่งๆอะไรวะน่ะเอา
ตัวทุกเม็ดเลย
หนึ่ง พี่ยิงละ
เฮ้ยผมจะ
ร่วง
มึงแม่งยิงแต่ตัวอะไร
ตายผมจะตาย
โอเคยิงเลยยิงเลยยิงเลยเลย
ตั้งไอ้บออะไรตั้งไอ้บออะไรโอ้อะไรเนี่ยมึงมาชุบกูดิ
เอาดิ
ยิงโอ้โหมือใหม่ <laughs> มันสมัยดีใหม่
ขอชอบแอคเหรอชอบแอคเหรอกูว่า
กูเบอร์สี่
ไหมวะนั่น
อืม
มันเล่นเป็นนะ
กูว่าตาย กูว่าตายกูว่าตายโง่ปิ้งนี่ไงเลือดลดเหลือ1%
ผมยังไม่โดน ผมยังไม่โดนพี่มัง แตกเอ้ยพี่มังล้มจัดเลยพี่มังเอาเลย
โอ้โหเรียบร้อย
ยิงไม่ได้
พี่มังยิงเลยตัวเดียวพี่เอาเลยจัดเลยจัดเลยยิงเลยยิงเลย
ไม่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 ไอ้
ยิงเลย
แล้วก็ไม่ชุบกูอีก
ว่าวนไอ้ว่าวน
เอาทำไมต้องจุ๊บผม
ดีมึงเล่นดีๆเฮ้ย
ชุบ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 
เล่นดีๆดิ
โอเคไป
โอ้ย
ดี
ยิง
เดี๋ยวก็แพ้
มา
ยิงมันยิงมัน
เออไม่ตาย
โชว์พลังของ
ยิงมัน
ยิงแต่ตัว
499
ยิงเอ้า
หัวแตกหัวแดงเถือกแดงเถือก แดงเถือก
แม่ง
กูบอกเลยโคตรฟุก ไม่ได้ตึง
บนเข้ามา
เอา
มันไม่ได้
ลอง
เดี๋ยว
ฟุกหรอกไอ้มันยิงตัวขนาดนั้นไอ้เหี้ย
อุ้ย
ที่เราชนะ ที่เราชนะก็เป็นเพราะเรานะ
พลัง1,000 ปีที่กูฝึกซ้อมมาจากดาวอังคาร
หนึ่งวันปีอะไรวะหนึ่ง
โห
ต้องขาแม่มึงอะ
เกินไปไหมฟิล์ม
โอเคนะคนดูชอบไหมครับคลิปแนวนี้นะครับคือตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งแล้วนะครับอาจจะเล่นได้ไม่เต็มที่นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดซับกดแชร์นะครับอยากให้ผมมาทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ขอสัก 5,000 ไลค์นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ